สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ พบกับเรานะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้วันปีใหม่นะครับ วันที่ 1นะครับของเดือนมกรานะครับ ปีพ.ศ. 2565 นะครับ แสนสวยมาสวัสดีปีใหม่ครับ ทุกๆคน นี่นะครับ แสนสวยกับแม่ดาวนะครับ ก็อาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้นะครับ มาสวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ นี่แสนสวยของเราครับ น้องแสนสวยแม่หมูตอนสองนะครับวันนี้คุณแม่หมูตอนสองหมูตอนหนึ่งอยู่นู่นนะครับ ก็จะเป็นของคุณพี่แสนรักนะครับนู่นแสนรักอยู่นู่นนะครับ กับแม่เจม นี่ก็จะเป็นน้องแสนสวยของเรานะครับ ก็อาบน้ำแต่เช้าครับทำความสะอาดนะครับ บริเวณที่พักที่หลับที่นอนนะครับ ของคุณแม่แสนดาวกับน้องแสนสวยนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำร่ำรวยรวยประสบความสำเร็จนะครับ ทุกๆ สิ่งทุก ๆ ประการนะครับ ที่ทุกท่านได้หวังไว้นะครับ นะครับน้องแสนสวยนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีน้องแสนสวย แสนสวยสวัสดีทุกๆท่านทุก ๆ คนนะครับ แสนสวยเริ่มโตแล้วนะครับ แสนสวยของเราก็อายุอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนแล้วครับ 8-9 เดือนแล้วนะครับ น้องแสนสวยของเราครับ น้องเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะครับ โน่นฝั่งโน้นคุณพี่แสนรักนะครับโน่นแสนรักอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แสนสวยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็คุณแม่แสนดาวนะครับกับน้องแสนสวย แสนสวยกับแม่ดาวมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านทุก ๆ คนนะครับแม่แม่ FC ทุก ๆ ท่านนะครับนี่ครับนนก็จะเป็นสับปะรดนะครับ สับปะรดของคุณแม่กอบทองครับ พังกอบทองนะครับนี่นะครับ ที่ได้นำสับปะรดมาให้เรานะครับหนึ่งคันรถนะครับนี่ครับหนึ่งคันรถนะครับนี่ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นจุด เราจะวางไว้ทั้งหมด 2 จุดนะครับ ก็จะมีด้านล่างด้วยนะครับ ให้พ่อใหญ่เปียกป้าเพนยายแนทด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณคุณแม่กอบทองด้วยนะครับ ที่นำสับปะรดมาให้เราหนึ่งคันรถนะครับ ครับ ต้องขอขอบคุณแทน พี่ช้างแล้วก็น้องช้างนะครับทั้งหมด10 เชือกที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับโอ้โหโอ้โหใหญ่ตัวป่วนครับใหญ่ตัวป่วนตัวป่วนของเราครับ เรารถคู่ใจของเขาครับ อุ้ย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 จะทำยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เล่นล้อรถโชว์เลยครับเช้าๆกับน้องแสนสวย กับคุณแม่แสนดาวนะครับ ตกใจครับตกใจต้นสับปะรดนะครับ นี่ครับ อ๋อ หงอยๆนะครับหงอยๆเหมือนง่วงนอนแล้วนะครับหงอยๆนะครับหงอยๆหงอยๆ อยากกินต้นสับปะรดนะครับ แกะต้นสับปะรดอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหขาหลังก็อยู่ในรถ มือก็แกะนะครับ โชว์ความสามารถนะครับ นี่เป็นไงคะแม่แม่ FC แสนสวยเริ่มที่จะมีฟันแล้วนะครับฟันก็ เหมือนคันๆแล้วนะครับ มันฟันจะออกงอกแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ประมาณ 8-9 โมงนะครับ พาน้องแสนสวยมาสวัสดีปีใหม่นะครับ นี่ครับ แสนสวยของเรา แสนสวยตัวกลมนะครับ ดูขนตั้งเลยนะครับแสนสวย ก็เหมือนเดิมนะครับตามเคยนะครับแสนสวยของเราก็ยังไม่ได้ลงไปต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้องอดใจรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องแสนสวยได้ลงไปวันไหนก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าน้องแสนสวยนะครับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทางด้านล่างนะครับ ตอนนี้ยังนะครับช่วงนี้ยังนะครับเรายังไม่ได้ให้น้องลงไปนะครับ ก็ต้องอดใจรอกันหน่อยนะครับโอ้ยเหมือนจะทาเล็บอีกตามเคยนะครับวันนี้แสนสวยของเรา เดี๋ยวคุณแม่ขี้ใส่หัวนะครับ <laughs> เน็บ สวยของเราครับ นี่ แสนสวยก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ น้องช้าง 8-9 เดือนนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ นี่ครับ อยู่ที่นี่เรามีคุณหมอนะครับ แล้วก็สัตวแพทย์นะครับ อยู่ประจำนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์ของเรานะครับ โอ้ สวย มันเริ่มที่จะทาเล็บแล้วครับ ตอนนี้ แสนสวยเริ่มทาเล็บแล้วครับ แม่แม่ FC แม่ดาวปล่อยสีเล็บสองแสนสวยออกมาแล้วครับ นี่นะครับ <laughs> ขำๆนะครับ แต่สวยก็ชอบเล่นนะครับ สวยชอบเล่นขี้นะครับ <laughs> น้องเริ่มที่จะกินอาหารได้นะครับ กินหญ้ากินอะไรได้นะครับ เริ่มที่จะจับนู่นจับนี่ใส่ปากแล้วนะครับ ก็แม่ดาวของเรานะครับ แม่ดาวกับน้องแสนสวย คุณแม่ดาวของเรายังสาวอยู่นะครับ อายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นนะครับ แม่ดาว 12-13 ปีเท่านั้นนะครับ คุณแม่แสนดาวของเรานะครับ นี่ ยังสาวยังแซ่อยู่เลยนะครับ นี่ครับ คุณแม่แสนดาวของเราครับ กับน้องแสนสวยนะครับ พากันเดินเล่นนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ครับ ยังไงก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ร่ำๆรวยๆนะครับ